เดี๋ยวนะใครโทรมา มีคนโทรมาด้วย อ๋อมีคนโทรมาด้วยเนี่ยอะไรเนี่ย Hello เขาบอกว่าอะไรเนี่ย Hi ฉันคือแฟนคลับของคุณ <laughs> เฮ้ย สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน map lifetogether นะทุกคนจะบอกว่าใน map นี้เนี่ยเป็น map ที่แนว roleplay แล้วก็พี่นิวเนี่ยเคยเข้ามาเล่นแล้ว แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่อัปเดตมานั่นก็คือนี่เลยทุกคนก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าใน map นี้เนี่ยจะใช้โทรศัพท์มือถือในการดำเนินชีวิตใน map นี้ และสิ่งที่อัปเดตมานั่นก็คือนี่เลย Snapbox ทุกคนเราสามารถแบบว่าถ่ายรูปตัวเองได้แล้วก็สามารถใส่อีโมจิได้นะนี่เขาเรียกว่าอะไรฟิลเตอร์ไม่ใช่อีโมจิเป็นฟิลเตอร์นะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์หน้าหมา แล้วก็จะมีฟิลเตอร์หน้าหมาลายจุด แล้วก็จะมีใส่มงกุฎแบบนี้ด้วยอุ้ยสวยสวยงามเลิศมากๆนี่สามารถใส่ฟิลเตอร์ได้ แต่ว่าตอนนี้มีแค่6ฟิลเตอร์แต่คิดว่าในอนาคตเนี่ยแบบนี้ก็น่าจะอัปเดตฟิลเตอร์เข้ามาอีกเยอะเลยเดี๋ยวเราลองถ่ายดูนะทุกคนนะแชะนี่คือเราถ่ายแล้วพอเราถ่ายแล้วเนี่ยเราสามารถแบบว่าพิมพ์ข้อความใส่เข้าไปได้ด้วยนะสมมุติว่าเราส่งให้แฟนนะเราก็พิมพ์คำว่าคิดถึงจังอะไรแบบนี้นะนี่คิดถึงจังแล้วคราวนี้เราก็ทำการส่งแต่ว่าเราจะส่งให้ใครเพราะว่าในนี้ไม่มีแฟนเราเลย <laughs> ซึ่งภารกิจของเราก็คือเราน่าจะไปทำการแบบว่าขอเพื่อนนะในนี้ถ่ายรูปกันมาดูกันนะว่าจะมีใครแบบว่าอยากถ่ายรูปกับเราหรือเปล่าซึ่งภารกิจของเราเนี่ยต้องมีทั้งหมด5คนในการที่มาเซลฟี่รูปกับเราถ้าเกิดเราสามารถเซลฟี่กับเพื่อนได้ครบ5คนแล้วก็แปลว่าภารกิจของเราสำเร็จใครดีนี่เธอคนนี้ยืนเล่นมือถืออยู่อ้าวเดี๋ยวนะเราก็ทักทายเธอไปนะเธอ ให้เธออ้าวเดี๋ยวนะเธอไปเล่นมือถือต่อนี่เราทักเธออยู่นะเธอไปไหนเธออ้าวสรุปว่าเธอเดินหนีเราไปแล้วอ่ะเธอคนนี้ก็ได้นะภารกิจในวันนี้สำเร็จหรือเปล่าเนี่ยดูท่าแล้วอ่ะเราก็มาหาเธอคนนี้นะอ่ะแล้วเธอคนนี้ก็ยืนเล่นมือถืออีกอุ๊ยแต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เธอวางมือถือไปแล้วเย้เฮ้ยแล้วเธอก็ทักทายเราตอบด้วยอุ๊ยแล้วเธอก็เอามือถือขึ้นมาอีกแล้วแล้วเราก็บอกกับเธอไปเลยว่าเธอมาเซลฟี่รูปกับเราหน่อยได้ไหมมาถ่ายรูปกับเรารูปหนึ่งได้ไหมได้ไหมจ๊ะเธอบอกว่าได้นี่เธอบอกว่าได้ <laughs> มาแล้วมาแล้วคนแรกคนแรกเอามือถือมาเลยนี่เลยเซลฟี่กันเดี๋ยวนะขอหามุมดีๆหน่อยมุมนี้เดี๋ยวนะเราไม่ค่อยจะเห็นหน้ากันเลยเดี๋ยวเราใส่ฟิลเตอร์ให้นะเอาเป็นฟิลเตอร์หน้าหมาลายจุดกันแล้วกันทำไมฟิลเตอร์หน้าเธอมันลอยแบบนั้นนะ <laughs> ทำไมฟิลเตอร์ตรงหน้าเพื่อนเรามันลอยอ่ะงั้นเปลี่ยนแล้วเอาเป็นมงกุฎดอกไม้ดีกว่าอุ้ยทำไมมงกุฎดอกไม้ติดแค่คนเดียวล่ะไม่เป็นไร one two three แชะ ได้แล้วยูฮู เดี๋ยวเธอชื่ออะไรเนี่ยเธอชื่อว่าเลิฟลี่ใช่ไหมเฮ้ยเธอเดี๋ยวเธอโอ้โหเธอขับรถไปแล้วเดี๋ยวเธอชื่อว่าเลิฟลี่เหรอเราจะทำการส่งรูปให้กับเธอนะนี่แล้วก็ไปที่คำว่า send เลยเลิฟลี่เหรอเลิฟลี่อยู่ไหนเนี่ยนี่ไงเธออยู่นี่แล้วก็ส่งรูปให้กับเธอไปเลยฟึบตอนนี้นะเราส่งรูปให้กับเธอแล้วและแล้วภารกิจคนที่1ก็สำเร็จไปแล้วต่อไปเราไปหาเพื่อนคนต่อไปดีกว่า โอ้รู้สึกว่าในเมืองนี่คือไม่มีใครอยู่เลยเนี่ยเขาไปไหนกันหมดนะงั้นเดี๋ยวเราลองขับรถวับไปตามบ้านดีกว่าโอ้โหจะบอกว่ารถนะรถเท่มากเลยนะใน map นี้แล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหรถสวยทุกคนนี่คือรถฟรีใน map นี้นะเนี่ยคือมันสวยมากเลยอะเดี๋ยวขอขับรถหาคนก่อนนะคนไปไหนหมดเนี่ยโอ้โหเจอคนแล้วเจอคนแล้วนี่เดี๋ยวนะคนนี้คือแบบว่ากำลังจะเข้าบ้านเลยเจอคนแล้วเจอคนแล้ว Hello Hi โอ้โหแต่งตัวน่ารักมากแล้วก็ทำการทักทายเธอคนนี้ไปหวัดดีจ้าพูดภาษาอะไรเนี่ยภาษาอินโดนีเซียแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วมั้งเนี่ยแล้วเธอก็ถามเราว่ามีอะไรเราก็เลยบอกกับเธอไปว่านี่ขอแบบว่าเซลฟี่กับเธอรูปหนึ่งได้ไหมได้ไหมเฮ้ยเธอบอกโอเค เย้มาตรงนี้เข้ามาเข้ามาตรงนั้นวิวไม่ค่อยดีนี่เอาวิวตรงนี้ดีกว่านะมาวิวตรงทะเลดีกว่านะเธอมานี่แล้วเธอก็วิ่งตามมาด้วยนะนี่เลยเราต้องมาตรงวิวทะเลตรงนี้นะแล้วเราก็ทำการนี่เอาเข้าแอป Snapchat นะทุกคน มาแล้วอุ้ยเดี๋ยวตาใครเนี่ยดูตกใจเดี๋ยวกลับกล้องก่อนเดี๋ยวเอาตาใครตกใจโอ้โหตาเพื่อนนี่เธอหันหน้ามาหันหน้ามานั่นแหละเดี๋ยวเราใส่ฟิลเตอร์ให้นี่เอาเป็นมงกุฎสีทองเดี๋ยวนะมันต้องไปมุมไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่เธอมาทางนี้ <laughs> หันมาหน่อยดินี่ไม่รู้มุมซะแล้วทางนี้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 นั่นแหละนั่นแหละเย้นั่นแหละโอเค1 2 3แชะโอ้เรียบร้อยสวยงามแล้วตอนนี้นะเราก็ได้ถ่ายรูปกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วเพื่อนเราชื่ออะไรเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนชื่ออะไรเพื่อนไปไหนไป <laughs> เพื่อนชื่ออะไรเราจะส่งให้เธอชื่อว่าคีนาสักอย่างนี่แหละโอเคเราก็ทำการส่งให้เธอโดยการหาอะไรเนี่ยคีนาคนนี้หรือเปล่าน่าจะคนนี้นะไปส่งไปเลยฟึบ ส่งเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวนะใครโทรมามีคนโทรมาด้วย อ๋อมีคนโทรมาด้วยเนี่ยอะไรเนี่ย Hello เขาบอกว่าอะไรเนี่ย Hi ฉันคือแฟนคลับของคุณเฮ้ย นี่เราเจอแฟนคลับโทรมาเฮ้ยแฟนคลับโทรมาหาแล้วแฟนคลับก็บอกว่าพี่นิว <laughs> แฟนคลับโทรมาหาเนี่ยจ้าเอาโหลฮัลโหลเอาแล้วทำยังไงเราจะคุยกับเขายังไงล่ะเนี่ยเขาโทรหากันเขาคุยกันยังไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราคุยไม่ได้อะหรือว่าไงมันต้องมีไมค์หรือเปล่าเดี๋ยวเราพิมพ์หาน้องแฟนคลับแล้วกันนะฮะเราก็บอกว่าดีค่ะคือว่าตอนนี้นะพี่นิวไม่ได้เปิดไมค์นะก็เลยอาจจะคุยทางโทรศัพท์ไม่ได้อันนี้เราก็ทักแชทน้องแฟนคลับไปนะอ้าวน้องแฟนคลับโทรมาอีกแล้ว <laughs> โทรมาอีกแล้วยังไงล่ะเอาเดี๋ยวแต่พอเราทักแชทน้องแฟนคลับไปน้องแฟนคลับก็ไม่ตอบนะจะโทรมาอย่างเดียวเลยนี่ไงตอบมาแล้วนี่บอกว่าแฟนคลับเลยพี่นิวก็ถามกลับไปว่าโทรคุยยังไงคะ <laughs> เรากดโทรเป็นนะแต่ว่าเราคุยไม่เป็นน่ะงงมากเลยอ้าวแล้วใครโทรมาอีกเนี่ย <laughs> คนโทรมาเยอะมากใครอ่ะรับหน่อยดิอ่ะสวัสดีจ้าฮัลโหล ฮัลโหลค่ะแล้วน้องแฟนคลับก็ทักมาว่าพี่นิวอยู่ไหน <laughs> คนนี้ถามว่าพี่นิวอยู่ไหนเหรอโอเคเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะเราเซลฟี่ให้น้องแฟนคลับดูแล้วกันนะว่าเราอยู่ตรงนี้โทรมาอีกแล้ว <laughs> จะถ่ายให้ดูว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยว อยู่ตรงทะเลแล้วกันนะนี่เลยส่งไปให้น้องแฟนคลับคนนี้ดูชื่ออะไรเนี่ยชื่อคนนี้ใช่ไหมส่งไปนะคะแล้วน้องแฟนคลับก็ส่งกลับมาอะไรอ๋อนี่คือหน้าน้องแฟนคลับโอเค <laughs> น้องแฟนคลับก็ส่งรูปมานะคะก็คือในแมปนี้มันกว้างมากทุกคนนะการที่จะหากันเจอเนี่ยก็จะเป็นเรื่องยากหน่อยแต่ว่าพี่นิวก็ถ่ายว่าพี่นิวอยู่ตรงทะเลนะเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันต่อดีกว่านะตอนนี้เราหาคนมาเซลฟี่กับเราได้2คนแล้วแล้วเราก็มาเจอเบคอนเราก็ทำการทักทายเบคอนไปนะเบคอนทักทายเราตอบด้วยเราก็บอกเบคอนไปว่าเซลฟี่กับเราได้ไหมเซลฟี่กับเราได้บอแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อคงไม่ได้หรอกนะไว้คราวหลังแล้วกันฮะเดี๋ยว เราโดนเบคอนปฏิเสธอะเอ๊ะดูเหมือนว่าเบคอนส่งอะไรมาอ๋อเบคอนส่งหัวใจมาให้เราในแชทเราจะแชทคุยกันทำไมล่ะเราอยู่กันตรงหน้าเนี่ยไม่ต้องแชทคุยกันก็ได้มั้ง <laughs> โอเคสรุปว่าเบคอนเนี่ยไม่ให้เราเซลฟี่รูปด้วยแล้วเบคอนก็ส่งรูปถ่ายให้เราเอาเดี๋ยว <laughs> เบคอนมีการส่งรูปถ่ายมาให้เราดูด้วยโอเคเลยเบคอนอุ๊ยแล้วเราก็มาเจอแมวยืนอยู่กลางถนนอุ๊ยจะบอกว่าอันนี้เป็นมีแมวที่น่ารักมากนี่เลยเราก็บอกกับแมวไปว่าแมวแมวแมวถ่ายรูปด้วยได้ไหมแล้วแมวก็บอกมาว่าเมียวเมียวเมียวอ้าวอะไรนะเอ้ยเจอแล้วเจอน้องแฟนคลับแล้ว นี่คือน้องแฟนคลับที่โทรหาเราแบบกระหน่ำนะนี่ไงนี่ไงเราเจอแมวแล้วเดี๋ยวนะเราขอถ่ายรูปกับแมวก่อนนะถ่ายรูปกันไหมจ้าถ่ายรูปกันไหมจ้าอ่ะแมวแมวมาแล้วแมวเข้ากล้องแล้วอ่ะถ่ายกับแมวก่อนแมวนั่นแหละ1 2 3แชะโอเคถ่ายกับแมวแล้วแล้วคราวนี้เราก็ส่งรูปให้แมวแมวชื่อว่า NPC โอเคแล้วก็ส่งไปเลยจ้าเราส่งรูปให้แมวแล้วสรุปว่าเราสามารถเซลฟี่กับคนในแมปได้3คนแล้วนะต่อไปคนที่4คือน้องแฟนคลับเรา <laughs> เราต้องถามก่อนนะอยู่ดีจะไปถ่ายเขาก็ไม่ได้อะดูซิว่าน้องแฟนคลับจะว่ายังไงน้องแฟนคลับบอกว่าโอเคโอเคได้เลยมาฮัลโหลหันมาสิจ้าจะเซลฟี่ด้านข้างเหรอเอายังไงอะถ่ายเลยแล้วกันนะฟึบเรียบร้อยนี่ค่ะอ่ะเราหลับตาด้วยอ่ะน้องแฟนคลับชื่อว่า YSJO ไปเรียบร้อยนะคะส่งรูปให้กับน้องแฟนคลับไปเรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วน้องแฟนคลับก็ยืนดูรูป <laughs> เหลือคนสุดท้ายภารกิจของเราก็จะสำเร็จแล้วแล้วน้องแฟนคลับก็ส่งอะไรกลับมาฮะไหนดูซิอ่ะ <laughs> แล้วน้องแฟนคลับก็เซลฟี่รูปหน้าตัวเองกลับมานี่ใส่ฟิลเตอร์หมาด้วยโอเคเลยอุ้ยตรงนู้นมีคนตรงนู้นมีคนงั้นเราไปตรงนู้นดีกว่าเพราะว่าเราเหลือคนสุดท้ายแล้วที่เราจะขอถ่ายรูปด้วยเหลือแค่คนเดียวภารกิจของเราก็จะสำเร็จโอ้โหตรงนี้คือแบบว่าคนเยอะมากนายแต่งเป็นอะไรเนี่ยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เหรอโอ้ my god เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้กินป๊อกกี้เหรอ <laughs> เราก็บอกเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไปว่าถ่ายรูปด้วยได้ไหมเขาบอกว่าไม่เขาบอกว่าไม่เนี่ยเขาบอกว่าไม่ แล้วเราก็มาเจอน้องแฟนคลับอีกคนนึงนี่คนนี้นี่แล้วน้องแฟนคลับก็บอกว่าถ่ายรูปกับผมได้ไหมครับเนี่ยเขาบอกว่าให้เราถ่ายรูปด้วยโอเคเลยหรือยังไงดีไหนๆน้องแฟนคลับก็ขอมาขนาดนี้แล้วถ่ายรูปด้วยกันนะจ๊ะอยู่ไหนล่ะน้องแฟนคลับอยู่ไหนอะคนนี้นะฮะอ๋อโอเค1 2 3เย้ถ่ายแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วก็ทำการส่งรูปให้กับน้องคนที่ชื่อป๊อปแคทคนนี้ส่งไปเลยฟึบเรียบร้อยนะคะส่งไปแล้วโอเคถือว่าภารกิจสำเร็จ5คน <laughs> โอเคเลยถือว่าภารกิจสำเร็จนะคะโอ้จะบอกว่าใน map LifeTogether นะคะก็เหมือนว่าเราเนี่ยได้มาใช้ชีวิตผ่านมือถือจริงๆอ่ะมันให้อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นชีวิตจริงเลยนะเพราะว่าทุกวันนี้มือถือเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆในชีวิตนะคะถ้าเกิดขาดมือถือก็เหมือนขาดใจถ้าเกิดไม่มีอินเทอร์เน็ตก็เหมือนจะตุยก็อยากให้ทุกคนนะคะลองเข้ามาเล่นได้นะใน lifetogether นะคะนี่มันก็จะมีแบบว่าแอป Snapblox นะคะให้เราแบบถ่ายรูปเซลฟี่ตัวเองหรือว่าจะอยากถ่ายรูปกับเพื่อนก็ได้นะคะก็แล้วแต่เลยสนุกมากกับภารกิจใน lifetogether บ๊ายบายค่ะจุ๊บๆเดี๋ยวเราไปนั่งรถเล่นกับแฟนคลับดีกว่ามาจ้าเอาเลยนะแล้วน้องคนนั้นไม่ไปหรอนะน้อง YSJO นั่นน่ะที่เป็นแฟนคลับเราอะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปกันเลยเราจะไปขับรถเล่นกันนะว่าแต่จะไปไหนดีในระหว่างนี้เราก็มาเซลฟี่กันบนรถดีกว่านะจะเซลฟี่ยังไงเนี่ยให้มันเห็นทุกคนเนี่ยเซลฟี่กันไหมจ๊ะเดี๋ยวนะ <laughs> เซลฟี่บนรถคือลำบากมาก